ครับเดี๋ยวพามาดูดอกของกระดุมกับพวงมณีนะครับวันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนนะครับเรามาดูดอกกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับแปลงนี้ออกดอก เต็มแล้วนะครับ นี่นะครับทุกกิ่งเลยนะครับออกเต็มทุกแน่นทุกกิ่งนะครับนี่นะครับนี่ตาดอกเต็มแน่นทุกกิ่งเลย นี่นะครับออกยันโคนเลยนะครับสำหรับต้นนี้เป็นกระดุมนะครับกระดุม กระดุมนี่นะครับออกดอกดีมากมากเลยนี่นะครับ ตีทิ้งกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับแปลงนี้ฉีดสารไปวันที่สิบกันยานะครับ นะครับสิบกันยาฉีดสารไปแล้วเดี๋ยวเราพาดูนะครับว่าออกทุกต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแปลงนะครับตอนนี้เริ่มเดินมาแน่นเลยนะครับแน่นกิ่งเลยยาวไปเลยนะครับ แล้วก็ออกทุกกิ่งเลยนะครับมีทุกกิ่งนะครับออกแน่นทุกต้น นะครับ ออกแน่นทุกต้นเลยทั้งต้นเล็ก ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับแน่นหมดเลยนะครับและสังเกตนะครับใบนะครับ หลังจากที่เราใช้ชุดคุมใบนะครับใบไม่มีขยับเลยนะครับยอดไม่มีไหลเลยนะครับผ่านฝนหนักมานะครับเพราะเราฉีดตั้งแต่สิบกันยานะครับผ่านฝนหนักใบหยุดนิ่งกิ๊บนะครับพอถึงเวลาฝนแล้งก็นี่นะครับเป็นอย่างที่เห็นนะครับ เราก็ใช้ชุดเปิดตาดอกนะครับใช้ชุดกระตุ้นท้องกิ่งนะครับชุดกระตุ้นท้องกิ่งไปนะครับก่อนที่ ก่อนที่อากาศจะได้นะครับเราใช้ชุดกระตุ้นท้องกิ่งไป นี่นะครับต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ออกทุกต้น นะครับ แล้วก็ใบนิ่งทุกต้นนะครับ นี่นะครับ ออกเหมือนกันเลยนะครับแน่นเข้ายันโคนเลยนะครับ นี่นะครับเข้าท้องกิ่งยันโคนกิ่งเลย นี่นะครับ เรียบร้อยนี่ครับ ก็ระยะนี้นะครับอีกสักห้าวันนะครับรอฟอร์มตารุ่นให้มันเหยียดตีนหนูสักนิดหนึ่งเราก็จะทำการล้างสารนะครับล้างสารแล้วก็ดึงใบ ออกมานะครับสำหรับแปลงนี้ นี่นะครับอันนี้ออกแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับกระดุม มาครับเดี๋ยวเราพาไปดูพวงมณีนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูพวงมณีกัน นี่ก็ออกหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ออกหมดแล้วนะครับแล้วใบนิ่น ไม่มีหลุดเลยนะฮะ นี่นะครับออกหมดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับออกหมดละนะครับ เรียบร้อย ทุกต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูพวงมณีกันนะครับ นี่เราฉีดชุดคุมใบนะครับทุกเจ็ดวันนะครับเราฉีด คุมไว้นะครับช่วงฝนชุกนะครับก็ไม่มีปัญหานะฮะ นี่นะครับพวงมณีก็ออก กิ่งระเบิดเลยนะครับ นี่นะครับกำลังระเบิดตามมาเลยนะครับ นี่กิ่ง กิ่งเอาสักกิ่งเปลอะเลยนะครับ นี่นะ ยาวมาเลยครับ นี่ครับ นี่พวงมณีนะครับ ที่ว่าออกดอกยากๆนะครับ ออกทุกกิ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกแน่นแล้วครับ นี่สำหรับพวงมณีนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นโน้นพวงมณีเหมือนกัน นี่นะครับ ตาดอกมาแล้วนะครับ ตาดอกมาแล้วนะครับพวงมณี นะครับ ออกแน่นเลยออกมาทุกกิ่งแล้วนะครับสำหรับพวงมณี นี่ครับ ตานะครับ ออกยันโคน นะครับ นี่ ออกยันโคนเลย นี่ครับ โอเค มานี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับสำหรับ พวงมณีแล้วก็กระดุมที่เราทำสารไปเมื่อวันที่สิบกันยายนนะครับใช้ชุดคุมใบนะครับแล้วก็กระตุ้นตาดอกนะครับหลังจากนี้เราก็จะล้างสารนะครับล้างสารแล้วก็ดึงใบออกมานะครับเป็นใบอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วเราจะมาอัปเดตถ่ายกันให้ดูเรื่อยๆนะครับผม